ดังแล้วมันริง
ก็เราริง
ฮะ
รอรอสวัสดีทุกคน
ไปดังละริง
อาริงก็เราไปเท่า
เอากันบ่หอยดอกตึบว่าดอกอาหารกี่แหละนอลองริงอะไรเนาะ
อ๋อแปลแปลไปสมอเด้อ
หัวใจไม่มีริงกว่า
หัวใจไม่มีริงไปอ๋อเดี๋ยวผมมาซื้อ
อืม
ตำหุงกับยายติ๋มบ้านโนนเอ้ยบ้านกุสุมาน
การกุศมาน
ร้านยายติ๋มนี่คือตำนานนะครับผม
อะไรที่มีได้เบาลงสะอาดเด้
ผมตามมาดู ฮะแน่ยายเราเบาเรื่องเบา
ไปดังลุงเสิร์ชเด้
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชกักอะ
เออ
หูจักนะเราเสียเลยเด้
เออ
หาผู้เบาผู้เบายายฮะ
กินนะเห็นนะเออกันนี่เอาความมาตู้แห่เท่าอะไร
เฮ้เออหยอกกันหยอกกันสมัย
หากไอ้ท่อมไปมักเด้
อาทำมามักเนาะ
อืมไอ้ท่อมหัวทำไมไปดัง
เพิ่นเว้าความความหลัง
กูสั่งพวกหานี่ไปด่าเก่งๆไป
ไป ไป
มึงเด้อสูได้ผัวผัวสิเตะสูไปบ่มีทางไป
เออ มาซื้อ มาซื้อตำตะไคร้
ถ้าด่ามาเรื่อย
ยายเราเว้าพื้นให้ฟังอีก เจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นนำหายายฮะ
แม่ขี่เลยก็อ่อนไปเจอมันสั่งกันเด้อห้ามเตะคน
ห้ามให้ตากระปุ้นมือห้ามไม่บีบมือเลยให้
แว่แล้วเจิงเฮ้ย ถ้ามองกันตาไว้มันหา
อืมข้าวปุ้นก็มีเพิ่นซื้อข้าวปุ้น
มีซื้อให้แน่เด้อซื้อให้ยายนะเอาจะหาเรา
เอาเอาซื้อแล้วกระเทินซื้ออาจจะห้าร้อยนี่บ่
เอาพูดละชุดชุดทีนะ
อ๋อ จะมันมีอะวะเจอ
เออมีก็ตามมาเจ๊อ่อนเจิงเนี้ย เจิงเสือนึง
ไม่ไม่โอนบื้นที่ไหนประเนี่ย
ไม่บื้น
มาบื้นไหนฮะ
ให้ไม่มีประอันธนาคารโอนสมไก่
ฮะโอ้
ยาง
จะเล่นนุ่ยฮะหมอใหญ่ จะเล่นนี่
กี่เรล
อืม
แต่เดี๋ยวนะน้องนะหน่วยละห้าแต่เป็นหน่วยละสิบ
โอ้แต่ออนมานะผมในหน่วยละสิบ
อืม
บาทปลึก
ก็ดังไม่มีประ
<laughs> มีที่นา
เอาหลังไข่มาซิมแล้ว
ไปชิมชิมดูชิมดู
ย่าซิมมาได้เลยลูกเอ
ตำหุงตำหุง้เอ้ยบ่แม่นตำหุงตำตะไคร้ร้านยายติม
ยย่านะซู อิดกินอิดอิดไหนอิดไหน
อีอีจักแซวนี่นะ
มาละเสีย
อืมป้าน่ะมีอาหารเนอะ
อีสามสิบจิบาทเนวันปัน
จะเรียนมือดีในมือดี
ฮะเออเนาะ
หมูในมือดี
เออเอา
ไม่อิสมอ
ใจป่าเด้อ
จ้าในมือเงินในทุ่งเอามาหน่อยครับ
ฮะถือเที่ยวเลย
เซวหรอวะเออนี่ดิ
สมัครก็ตามมาเจอยังมาลงเทปเลย
ผมไปวืดลบไปเรียกกระหม้อจะได้
ฮะไปเอาตัวไล่ไหนติ
พี่เอิร์ธ
น้องตา
เมนครับผมมาวืดลบตั้งแต่โควิดเลยได้
ฮะ
เออเอามือ
ในเทนดีไหน เอาก้มไหน
ครับ ขอบคุณครับ เหมาะเด้อไล่เปิดเด้อ เจเรน
อะไรเลยเบะดังซึงก็ไม่ดังซึง
ดังนะคำอะไรเติงไปเลาะเจาะยายติมเนื้อไป
เบะก็ดังเลยเนาะ
ดังเลยตาสมอ มองเอ็มอะไรไป
อันอาอย่างก็ไม่ดังลุงตึง
ลุงเติงไม่ดังเลยครับเด้
เออ ไม่ดังเนาะก็ทำปั้นกัน
ไม่ได้ มาซื้อ
ไม่สวยเลยเนาะ
ส้มตำ บื้นนะสกีก็บื้นนะ
ไม่สวยก็เอาเนาะดีกว่าไม่มีเนาะ
สวยนะสวยนะแม่นครับ
อะไรเนี่ยห้าสิบ
ออนไลน์ ห้า
หกเจ็ดแปด
อืม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองโอเค
อืม
มาแล้วครับ ก็มือนี้
อืม
โอ้ผลไม้รากไม้
อืม อืมจริงมันแล้ว
มีทุเรียนนำ แบบนิ่ม เป็นแพ็คเนาะหกสิบเก้าบาท อย่างอีกนะ กับเขามันคือเขา อ๋อไก่เป็นโตเลย
ไก่อบซอส
ไก่อบซอสอย่างดอก ว้า ไก่อบซอส แล้วก็ไฮไลท์
อ่า
นี่รอเบิ่งไฮไลท์
<laughs>
<laughs> นี่นี่แกะ ตัวนี้เทจวดๆให้เบิ่งเนี่ย
เทจวดๆเลยนะ
โอ้โห ตำตะไคร้ นี่คือตำตะไคร้นะครับ
เรียบร้อยยังมาเด้อมาเด้
ตำตะไคร้ยาย
อ
ยายยัง ยายติ๋ม
ยายติ๋ม
บ้า ของแท้ของแซ่บ เมนูมื้อนี้นะครับนี่วันนี้อาหารเรานะฮะทุกคนทุกท่าน แจ๋วะแจ๋วะทีมงานกินข้าว มึงขอซิมตำตะไคร้ก่อน
เสร็จแล้วพี่แวะเสร็จแล้วเราสุดท้ายแล้ว
โอ้โห จวด โอ้ย
ยายติ๋มบ่แม่นยาย
พี่ สี่เอา ปานนางจีนหมดไปยัง
บ่กล้ากินเด้อยู่ไกลมึงเวียมึงหายกู
เออ
อร่อยอร่อยตำตะไคร้อร่อย
เออ
ตำไข่เราแซ่บไหม
อืม
บ่เผ็ดบ่
อืมพอดี พอพอดี
เห็นร้านอยู่กูมันอยู่ บ่ฮอด
เห็น
หึ
เห็น
อยู่ไส
มันต้นมะม่วงไง แต่บ่มีตำตะไคร้หรอวะ
ตอนนี้กูจะตำเจ้าเลย ว่าลุง
อยู่ใส่ก็เป็นหยัง
ซื้อหัวหางเศร้าเองมึงก็ไปซื้อซื้อร้านกู
คือ
มันบ่นัวบ่
อืมอุดหนุนคนบ้านเดียวกัน
คือรู้ว่าแซ่บๆก็ตามให้แม่ค้าแต่งตัวดี
อืม
ใช่ อ่ามักแบบนั้นเนาะ มักมามักมันเนาะ
หมักแบบแม่ค้าโจ้
เห็นว่างานอยู่แถวชลบุรีพ่อรถกูไปซื้อเองเขามึงเขาว่าโลด
วับวับแวมแวม คือบริเน้นรสชาติ
อืม
เน้นคนขาย
อืม
<laughs> ต้องแต่งตัวแบบคักๆไปก่อน อืมเอาให้เหนือครับ เป็นไงวันนี้ อิ่มน้ำสำราญ
อิ่มแปร่
อิ่มปลาละแล่เลย เหลือเพียบเลย ตำนี้อร่อยอยู่ครับแต่เยอะเนาะแกให้เยอะมากเลย
เยอะ
ตำตะไคร้
เยอะมาก
นะแซ่บแซ่บแซ่บ ไก่ก็ยังเหลือ ไข่ มีขนมจีน
เดี๋ยวขอเล่น ตามตะไคร้ก่อน
อันนี้ผลไม้ เราก็ยังคงลุยกันต่อไป กินลองกองก่อน ลองกองหรือลางสาด แบบเดียวกันบัว คนละอันนะ
คนละอัน
อืมคนละแบบ
ลางสาดจะไม่มียาง เอ๊ะลองกองไม่มียาง ลางสาดมียาง
ไม่รู้ แล้วอันนี้ล่ะ สละ กับอีกอย่างนะที่มันใกล้ๆกัน
ไม่รู้
กินอย่างละชิ้นสองชิ้นนี่อิ่มแล้ว อิ่มเข้า กินเล่นๆ นี่
โอ้ผิด
โอเคครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ